สวยงามมากนะคะ เป็ด มันหลาดนะคะ สีดำนะคะ แล้วก็อีเหลียง แล้วก็เป็ดหัวจุกนะคะ สุดยอดเลย ความสุขของคนเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ ดูเพลินเพลินทุกวันเลยนะคะ ตอนนี้ให้ทายาทแล้วนะคะ ผู้หนึ่งเมียสอง เป็นลูกผสมนะคะทีนี้ เป็ดหัวจุก ก็จะมีไก่ด้วยนะคะ ไก่บูออสตราลอปนะคะ เป็นแบ็คออสตราลอป ตัวลายนี่ก็คือบาพีมัดร็อกนะคะ ส่วนตัวนี้ โอ้โห เจ้าเลคฮอนนะคะ เลคฮอน ไข่เขาจะเปลือกสีขาวนะคะ อร่อยนะคะ หวานหอมมันนะคะ ไม่คาวนะคะ รสชาติดีนะคะ ไม่เหมือนไข่เป็ดนะคะ อร่อยคนละแบบ เลคฮอนนะคะ เอกลักษณ์จะเป็นหางกระดกอย่างแบบนี้นะคะ สีขาว ขนสีขาว หูก็สีขาวนะคะ อยู่ร่มไม้ชายคาแบบนี้นะคะ ก็จะเย็นนิดนึง ดีกว่าไม่มีร่มนะคะ เดี๋ยวจะพาดูลูกนะคะ เด็ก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 หัวจุก นี่ค่ะเล่นน้ำได้แล้วนะคะ เราก็จะให้สมุนไพรด้วยนะคะ ขมิ้นชันบอระเพ็ดนะคะ อาหารก็จะเป็นอาหารสำเร็จรูปนะคะ ตอนกลางวันก็ได้ร่มไม้แบบนี้นะคะ ทำให้เย็นขึ้นมาหน่อยนะคะ เพราะว่าอากาศร้อนมาก ข้างนอกก็จะเป็น ที่ทำเตานะคะ เตาเผาถ่านน้ำส้มควันไม้เพื่อเกษตรอินทรีย์นะคะ เพจของเรานะคะ ทำเตาส่งทุกวันนะคะ มีออเดอร์เข้ามาทุกวันนะคะ ใช้ดีมากค่ะ เตาสองหน้านะคะ เตาสองหน้าเผาถ่านได้เร็วค่ะ ขั้นตอนน้อยมาก เผาได้ถ่านไม่เกินสองชั่วโมงนะคะ สำหรับไม้แห้งนะคะ อย่างไม้หมาดไม้สดนี่ก็ประมาณห้าชั่วโมงนะคะ ได้ถ่าน เดี๋ยวเรามาดูไก่กันต่อนะคะ เปิดประตูเล้าก่อน โอเคค่ะ จ๊ะเอ๋เด็กๆ นี่ค่ะกำลังสวยงามเลย อยู่กันแบบอุ่นหนาฝาคั่งนะคะ ทำห้องให้ใหม่นะคะ ตกแต่งให้ใหม่ ดับกลิ่นด้วยน้ำส้มควันไม้นะคะ กลิ่นไม่พึงประสงค์หลายๆอย่างนะคะ นี่กำลังกำลังสดใสเลยนะคะ ใกล้จะให้ไข่แล้วให้บ้างเป็นบางส่วนนะคะ สำหรับตัวที่เต็มวัยนะคะ สี่ห้าเดือนนะคะ ร้อนมากนะคะ น่าสงสารเด็กๆตอนนี้ก็ขุนเขานะคะ ไม่ปล่อยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเลี้ยงปล่อยเขาจะกินอาหารไม่เต็มที่นะคะ ก็จะต้องขุนด้วยอาหารสำเร็จรูปก่อนนะคะ เพราะว่าเขาจะได้สมบูรณ์นะคะ ให้ไข่เต็มที่ โอเคค่ะ ไม่กวนแล้วนะคะ พักผ่อนเยอะๆนะจ๊ะ เด็กๆ สาวๆ บาพีมัดล็อกโรดไอแลนด์เรดนะคะ สำหรับมือใหม่ที่จะเลี้ยงก็แนะนำเป็นโรดไอแลนด์เรดนะคะ เพราะว่าทนต่อโรคโตไวเลี้ยงง่ายนะคะ เลี้ยงด้วยสมุนไพรนะคะ ก็จะหลีกเลี่ยงกับวัคซีนนะคะ แต่ไก่เราจะให้วัคซีนตั้งแต่ หนึ่งเดือนถึงสองเดือนนะคะ วัคซีนนิวคาสเซิลกับหลอดลมอักเสบนะคะ ให้ครบนะคะ แล้วต่อจากนั้นเราก็จะเลี้ยงด้วยสมุนไพรนะคะ เป็นฟ้าทลายโจรป้องกันไข้หวัดนะคะ ป้องกันหวัดนะคะ ก่อนฝนจะมาเราก็จะให้ฟ้าทลายโจรกับขมิ้นชันนะคะ บำรุงสร้างภูมิคุ้มกันให้นะคะ โอเคค่ะ เรามาดูสมุนไพรกันนะคะ สมุนไพรเรานะคะ ขมิ้นก็จะเป็นผงขมิ้นแท้เลยนะคะ บดใหม่ๆทุกวันนะคะ นี่ สีกล้องอาจจะไม่สวยนะคะ ดูนะคะ หอม หอมกลิ่นขมิ้นมากนะคะ กลิ่นขมิ้น แล้วก็บอระเพ็ดนะคะ ผงบอระเพ็ดเรานะคะ แท้ๆเลยนะคะ ไม่มีผสมนะคะ ป้องกันเสริมสร้างภูมิคุ้มกันนะคะ อันนี้ก็ไข่นะคะ ไข่ทุกวันนะคะ แม่ฮาโก้สองฟองนะคะ สองแม่ก็สอง สองฟองนะคะ ทุกเช้า เขาจะให้ไข่นะคะ ฮาโก้ก็สุดลูกผสมของระหว่าง เอ่อ บาพีมัดร็อกนะคะ อยู่ข้างในกับ เอ่อ โรดไอแลนด์เรดนะคะ บาพีมัดร็อกตัวลายๆนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ ใครที่สนใจนะคะ เรามีเยอะนะคะ โละโละเลยนะคะ ราคาโรงงานนะคะ เอ่อ เป็นถ้วย ถ้วย ถ้วยให้น้ำไก่นะคะ เราจะมี
ไปง่ายไหม
ถ้วยเดี่ยวกับถ้วยแฝดนะคะ นี่นี่นี่
ภาษีหุ้นถนน ไปแล้วรีบมาก็ได้
เห็นชัดไหมคะ
เนี่ย ไปเลย
นี่นะคะ เราจะต่อใส่สายยางนะคะ ให้ไก่ได้กินน้ำอัตโนมัตินะคะ ท่อน้ำอัตโนมัตินะคะ เราขายถ้วยละสิบห้าบาทนะคะ ส่งเก็บปลายทางทั่วประเทศนะคะ ใครสนใจสั่งเข้ามาได้เลยนะคะ มีสีเขียวกับสีแดงนะคะ ถ้วยคู่นะคะ ถ้วยคู่ ถ้วยคู่ยี่สิบห้าบาทนะคะ ถ้วยเดี่ยวสิบห้าบาทนะคะ สั่งเข้ามาได้เลยนะคะ เราเก็บเงินปลายทางนะคะ เราเก็บเงินปลายทาง นี่ไงคะ ฮาโก้ ฮาโก้นะคะ สองแม่ไข่ทุกวันนะคะ ไข่ได้ไข่ดีจริงๆนะคะ สำหรับลูกค้าที่อยากผสมลองผสมทดลองเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไอ้ พ่อ แบ็กออสบูออสตราลอปนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ก็ ฝากติดตามด้วยนะคะ เพจเรานะคะ รักไก่ เพจ เพจไก่ไข่ไก่ไข่สายพันธุ์แท้นะคะ แล้วก็รักไก่ไข่รักไก่สายพันธุ์แท้นะคะ มีกลุ่มด้วยนะคะ เราเป็นแอดมินเองนะคะ สั่งซื้อได้เลยค่ะ ไม่มีปัญหานะคะ การขนส่งเก็บเงินปลายทางได้เลยนะคะ แต่ไก่ไม่เก็บปลายทางนะคะ ไก่ต้องโอนก่อนนะคะ สำหรับอุปกรณ์นะคะ แล้วก็สมุนไพร เรามีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ สั่งเข้ามาได้เลยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ โทรติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หนึ่ง สี่ หก ห้า หก แปด เก้า ศูนย์ หก สาม ศูนย์ สาม สี่ เก้า เจ็ด สอง แปด นะคะ พิกัดที่บ้านคำบง อำเภอห้วยผึ้ง จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ สวัสดีค่ะ